ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จวัดระฆัง ในเป็นพระยุคกลางนะครับยุคกลางสร้างในพ.ศ. 2408 นะครับ ขึ้นมานะครับเป็นพระพิมพ์ เชียงแสนนะครับพิมพ์เชียงแสนมีใบหูใบเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับ ว่าเป็นพระที่อยู่ในบันทึกของปู่คำหรือเปล่าครับ ที่หลวงปู่เซียนโตพรหมศรีเป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้สร้างนะครับเป็นพระ ปกเนื้อเขียวแบบนี้ครับเป็นพระสมเด็จระฆังวัดระฆังนะครับเป็นผู้สร้างนะครับไม่ใช่เป็นพระวังหน้านะครับหลายๆท่าน จะบางไม่เข้าใจพระวังหน้า สร้างวังหน้าให้ปู่โตปลุกเสกก็อีกแบบหนึ่งนะครับแต่อันนี้สร้างเป็นพระสร้างของสร้างที่วัดระฆังนะครับ ปู่เซียนโตพงศรีเป็นผู้ปลุกเสกและเป็นผู้สร้างนะครับ จะลงเผยแพร่นะครับเป็นพระยุคนี้นะครับมีหูใบเดียวนะครับหูคมนะครับเดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ทุกท่านประดับรับชมนะครับแล้วว่า จะดูว่าในบันทึกว่ามี พระหักแตกมีเหล็กไหลผงไฟดำมีมวลสารมีคราบตะไคร่มีการเก่ามีพระอายุมากกว่า50 ปีต้องมีความคราบเก่ามีเก่ามีมวลสารตรงกับบันทึกไว้หรือเปล่าครับเพราะพระแท้พระสมเด็จพระคังต้อง ตรวจสอบพุทธคุณมีพุทธคุณ แล้วก็มีการเป็นมาปีประวัติศาสตร์นะครับแล้วตรวจสอบด้วยวิทยาศาสตร์ได้นะครับต้องดูนะครับ ดูนะครับเป็นพิมพ์สุโขทัยอันนี้เป็นพิมพ์เชียงแสนนะครับพิมพ์เชียงแสนนะครับ หูใบเดียวนะครับ ยุคนี้คือเป็นยุคต้นของหลวงวิจารณ์นะครับเขาเรียกเป็นพระยุคต้นของหลวงวิจารณ์นะครับได้สร้างในยุค24นะครับ2408นะครับคือในยุครัชกาลที่4นะครับรัชกาลที่4เป็นเนื้อเขียวนะครับ เนื้อเขียวนี้ ได้ถูก บันทึกไว้นะครับ ในตำราของหลวงปู่คำนะครับเป็นหลวงปู่คำนะครับเป็นเนื้อสีเขียว เนื้อสีเขียวครับผสมเนื้อว่าน108มวลสาร108นะครับเป็นเนื้อเขียวมีพุทธคุณแรงนะครับมีพุทธคุณแรงและมีคราบ ตะไคร่ใบเสมามีมวลสารศักดิ์สิทธิ์เยอะนะครับ ดูอีกนะครับผมพลิกให้ดูนะครับ นี่ครับ ดูมวลสารนะครับ เป็นมวลสาร108นะครับมวลสาร108มีเกือบทุกอย่างนะครับที่ว่า108นะครับเป็นพระ ศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์มากมีพุทธคุณแรงนะครับ เป็นพระของอยู่ในบันทึกหลวงปู่คำนะครับพระสมเด็จพระคังต้องเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับว่า ตรงกับหลวงปู่คำบันทึกไว้หรือเปล่านะครับ ที่ครับผมขยายด้วยกล้อง 1000x ก่อนนะครับ นี่ 1000x ครับดูใบหูท่านครับผู้ภาษาเรานะครับ ดูครับมวลสารนะครับ ตอนนี้เราจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ถึง 2000x นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ดูครับ นะครับ เดี๋ยวเราดูด้วยขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ว่าความสวยของพระองค์นี้ มีตามบันทึกตามตำราหรือเปล่านะครับว่านะครับเพราะว่าผมจับพุทธคุณได้แล้ว ตรวจสอบได้แล้วนะครับแต่ต้องการให้ทุกท่านได้ เรียนรู้ ถ้าเข้ามาดูก็ได้ความรู้ไม่น้อยก็มากนะครับเพราะพระนี้อยู่ในบันทึก ของ หลวงปู่คำนะครับ โอเคครับ นี่ครับเราลงขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับมาดูมวลสารว่ามวลสารมีอะไรบ้างครับ นี่ครับโอ้โหนี่ใบหูใบเดียวนะครับพระเชียงแสนนะครับ หูใบเดียวสวยครับ ดูข้างบนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ โอ้นี้เกศรุซุ้มนะครับ เกศรุซุ้มนะครับ ดูครับ เป็นพระยุคของหลวงนะครับ สร้างในยุคกาลที่4นะครับ นี่ครับมีพระหักแตกพระกำแพงนะครับ มีมวลสาร108นะครับพระเนื้อเขียวนี้ มีต้องยุคต้นแล้วก็ยุคกลางอันนี้เป็นยุคกลางนะครับยุคกลาง นะครับเป็นพระยุคกลางนะครับ ยุคสร้างในยุคของรัชกาลที่4นะครับ ดูครับ มีเนื้อเหลืองนะครับเนื้อช็อก นะครับพระหักแตกพระกำแพงคาบตะไคร่คาบแคลไซต์นะครับแล้วก็ นี่ครับ ดำนี่ครับคือเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำนี่ก็เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ คือพระยุคกลางยุคต้นเนี่ย ยุคต้นยุคกลางเนี่ยมวลสารจะเยอะนะครับ พระหักแตกพระกำแพงนะครับ ดูครับ นี่ครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับ อยู่มุมนะครับเห็นไหมครับ เม็ดขาวเม็ดคุณ ผมพุทธคุณทั้ง5เห็นไหมครับ ดูครับดู มีคราบแคลไซต์ทั้งนั้นเลยครับนะครับพวกนี้แคลไซต์นะครับ แคลไซต์สวยครับดูแคลไซต์สวยนะครับ นี่ครับ ดูครับ เจอคราบตะไคร่คราบตะไคร่คราบดินเจ็ดปงดินเจ็ดป่าคราบดินครับน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับดูทับถมเกิดคราบลาครับคราบลาคราบตะไคร่ทับถมหมดเลยครับเห็นไหมครับเป็นสีนี้นะครับขาวๆพวกนี้พวกแคลไซต์นะครับแคลไซต์นะครับ นี่คือใบหูนะครับใบหูครับคมปิดเลยครับ นี่ครับ พระ นะครับ สวยครับดูครับดูครับนี่ครับ ดูนานๆนะครับดูนานๆนะครับดูไว้นะครับจะจำได้นะครับว่าพระแท้ๆเป็นยังไงนะครับดูครับ ได้ดูได้นะครับ นะครับ ดูครับนี่ครับ ดูความลึกของแขนนะครับดูครับ ข้างในจะมีแคลไซต์นะครับดูครับก่อตัวนะครับเป็นเม็ดก่อตัวนะครับนี่คือก่อตัวนะครับนี่ครับ ก่อตัวเรื่อยๆนะครับ นะครับดำๆตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือพระหัก พระแตกพระกำแพงนะครับนี่ครับ แล้วก็แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับ นะครับซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เจอคราบแคลไซต์ทับหมดแล้วครับเห็นไหมครับ คราบแคลไซต์ทับไปหมดแล้วครับ เห็นคร่าวๆครับคร่าวๆ ดูครับคราบลาคราบดินคราบน้ำครับดูครับ นะครับ นี่ครับ สวยธรรมชาติครับเนี่ยคือธรรมชาติ พระยุคกลางอันนี้ยุคกลางนะครับยุคกลางนะครับยุคกลาง นะครับ ดูสวยครับดูครับ ดู นะครับเม็ดขาวเม็ดเหลืองเม็ดแดงมีครบครับดูครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับเม็ดเหลืองเม็ดช็อกนะครับคือผสม108นะครับอันนี้108นะครับ108นะครับตำราเขียนไว้ในบันทึกหลวงปู่คำนะครับเนื้อเขียวผสม108นะครับ นะครับดูครับต้องแบบนี้นะครับ108ก็ต้องมีแบบนี้นะครับนี่คือ108ต้องมีครบทุกอย่างนะครับ ว่านร้อยทุกอย่าง108รวมทั้งหมดนะครับมวลสาร108นะครับดูครับเหล็กไหลผงไผ่ดำพระหักแตกพระกำแพงนะครับ พุทธคุณแรงนะครับนี่ครับอยู่ด้วยกันเลยครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับเหล็กไหลผงไผ่ดำเหล็กไหลผงไผ่ดำเม็ดเทาเม็ดคุณเม็ดแร่นะครับนี่ครับพุทธคุณทั้ง5นะครับนี่ครับนี่ครับแล้วก็พระหักแตกพระกำแพงนะครับ นะครับ แล้วก็คราบแคลไซต์พวกเม็ดเหลืองเม็ด ช็อกเหลืองครับมีครบครับมีครบเลยครับนี่ครับดูครับ นี่คือ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ดูคร่าวๆนะครับดูคร่าวๆสวยครับ โอ้เหล็กไหลผงไผ่ดำชัดเลยครับ ครับ นี่คือ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวองค์ต่อไปเราก็จะดูให้ดูสีอื่นนะครับ สร้างยุคต้นยุคกลางนะครับ นี่ครับดูครับ ทำไมเขาไม่แตกไม่ลานนะครับ เพราะพระอันนี้เนื้อไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่วาระนะครับเพราะเนื้อนี้เนี่ยมีรอยลานรอยแตกครับนี่พูดแล้วแตกลานเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับ เพราะคราบลาคราบตะไคร่นะครับ นี่ครับเม็ดช็อกนะครับ ครับขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ อย่าดูด้านหลังนะครับด้านหลังองค์พระ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ผสม108นะครับ108ทุกชนิดครับ ของหลวงปู่ที่มีว่าศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะท่านก็เอามารวมผสม108ทั้งหมดนะครับ ว่าน108ผงเกสร108ผงพุทธคุณทั้ง5เม็ดช็อกนะครับผงมหาราชผงตีที่เจ็ดผงสิงเหผงมหาราชผงทุกอย่างใส่ลงไปหมดนะครับเหล็กไหลผงไผ่ดำผ้าหักแตกพระกำแพง แร่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับลงไปหมดแล้วครับนี่ครับอยู่ในนี้หมดครับดูครับช็อกเหลืองช็อกไหลครับลงไปหมดช็อกขาวก็มีครับ ลงไปหมดครับผงทุกคุณทั้ง5ครับลงอยู่ในรวมกันอยู่นี้ครับ เม็ดแดงเม็ดเหลืองเม็ดเขียวเม็ดขาวมีครบครับดูครับ ดูครับแล้วก็มี คราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำว่านมีครบครับนี่ครับ คือยงกพันครับ พระพวกนี้เอาไว้ออกรบนะครับ108นะครับตรงนี้ครับ ดูครับ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำมีครบครับ นี่ครับนี่คือเป็นพระ สมเด็จพระระฆังอันนี้เรียกยุคกลางนะครับยุคกลางยุคกลางสร้างในยุคการที่4นะครับยุคกลางนะครับ พิมพ์เชียงแสนนะครับหูข้างเดียวนะครับ เชียงแสนหูข้างเดียวนะครับ ดูครับดูความเก่าครับ เนี่ยเหมือนป่าไม้ครับเหมือนเราอยู่ที่สูงมองลงมาครับ มีใบไม้แห้งมีไม้เขียวครับดูครับ มีภูเขาหินมี นะครับ นี่ครับดูครับ ธรรมชาติต้องเป็นอย่างนี้นะครับธรรมชาติต้องเป็นอย่างนี้นะครับ คือถ้าใครศึกษาใครเห็น นะครับ จะได้รู้ครับพระแท้ๆให้ดูเป็นอย่างนี้นะครับจากธรรมชาตินะครับ มีมวลสารมีอะไรต้องอยู่ในบันทึกนะครับบันทึกเขียนไว้ไงต้องเป็นอย่างนั้นครับแล้วต้องมีความเก่าเก่าต้องเก่าจริงๆนะครับเก่าอายุ150 ปีขึ้นนะครับไม่ใช่ดูมีมวลสารเต็มไปหมดเพิ่งหว่านใหม่ๆเพิ่งทำใหม่ๆมีเต็มหมดเป็นพระแท้ไม่ใช่ครับต้องเป็นความเก่าความเก่าต้องได้ก่อนนะครับ เก่าต้องมาก่อนนะครับเก่านะครับ แล้วก็ต้องสวยนะครับต้องสวย นะครับ ต้องสวยนะครับต้องแบบธรรมชาตินะครับต้องธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ ต้องธรรมชาตินะครับ นะครับและพวกนี้แม่เหล็กดูดติดนะครับ เพราะว่าแม่เหล็กจะดูดติดพวกนี้ครับนะครับแต่นี้ผมก็ไม่เอาลงให้ดูแล้วครับเพราะพระสมเด็จระฆังต้องแม่เหล็กดูดติดอยู่แล้วครับเพราะมีเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับดูครับ พวกนี้เหล็กไหลผงไผ่ดำนั่นเลยครับดำๆพวกนี้ครับนะครับ นะครับเนี่ยคือความสวยของพระสมเด็จระฆังนะครับ นะครับ กดถูกใจเยอะๆนะครับกดถูกใจเยอะๆผมจะลงพระสมเด็จระฆังที่อยู่ในบันทึกของหลวงปู่คำที่ได้แบ่งออกมาจากในพิพิธภัณฑ์เพื่อจะสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับเอาออกมาทุกท่านได้ประดับรับชม ได้เทียบเคียงนะครับได้เรียนรู้ได้ศึกษาไม่ได้น้อยก็มากนะครับเพราะว่าผมเอาพระที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับอยู่ในที่บันทึกไว้ในหลวงปู่คำว่ามีเนื้อเขียวมีเนื้ออะไรบ้างครับมีเนื้อเขียวมีเนื้อขาวอมเทามีเนื้องาช้างมีเนื้อทุกอย่างครับผมจะลงให้วันนี้ ผมจะลงให้ทุกท่านได้เผยแพร่ทุกท่านได้ดูนะครับและส่วนหนึ่งผมจะแบ่งปันให้ทุกท่านที่มีบุญวาสนามาให้ไปครอบครองนะครับเป็นพระที่จะเอาสร้างพิพิธภัณฑ์เพราะว่าตัวนี้ วันนี้เป็นวันที่6เดือนมกราคม 2564ครับเพราะว่า กะว่าจะมีเงินไม่ต้อง เอามาให้แบ่งปันนะครับตอนนี้ที่ใครเคยโทรมาก็ แบ่งปันได้นะครับเปิดโอกาสให้แบ่งปันนะครับองค์ละ 100,000 มี200องค์องค์ละ 50,000 มี400องค์นะครับ นอกนั้นก็เข้าพิพิธภัณฑ์ครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเพื่อจะเอาเงินมาสร้างโครงสร้างพิพิธภัณฑ์4ล้านกว่าครับแล้วกำแพงอีกล้าน 8นะครับแล้วก็ มีรอบสระระเบียงนะครับและเทปูนนะครับตก10ล้านบวกลบนะครับ แล้วแค่นั้นแหละครับทำแค่นั้นแล้วก็ซื้อตู้ซื้ออะไรใส่ครับตอนนี้ตู้ก็สั่งมาเยอะแล้วครับตู้ก็มีไม่ต่ำกว่า50ใบแล้วตู้ไม้สักนะครับสั่งมาเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้ก็ถมดินเรียบร้อยหมดแล้วครับถมดินไป 1,700 คันนะครับ ในเนื้อที่4ไร่เกือบถึง5ไร่ครับสูงจากพื้นน้ำมา3เมตรแล้วจากมาพื้นดินอีก3เมตรเป็น6เมตรนะครับสูงมากครับ แล้วก็ ความกว้างของการสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับโครงสร้างก็25กว้าง25เมตรยาว40เมตรนะครับ หารออกมาก็เป็น1:16นะครับของ Golden Ratio นะครับ อยากให้ทุกท่านเข้ามาเป็น มาร่วมบุญนะครับถ้าอยากได้ก็โทรมานะครับไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้เรียกร้องนะครับเพราะว่าอันนี้เพื่อจะมาแล้วแต่ท่านไหนเข้ามาแบ่งปันก็ จะมีรายชื่อติดอยู่ในพิพิธภัณฑ์ทางเข้านะครับทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับเข้ามาก็จะมีรายชื่อติดนะครับอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ ให้เกียรติรายชื่อไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็ได้แบ่งปันพระไปนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะส่วนนี้คือแบ่งออกมาจากการสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ ผมว่ามันจะช้าเพราะมันมีโรคโควิดเข้ามานะครับผมต้องรีบสร้างให้เสร็จครับ เพราะว่าของก็ระดมเข้ามาหมดแล้วครับแล้วเริ่มระดมเข้ามาจาก ที่กรุงเทพนะครับอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในกรุงเทพนะครับ เพราะว่าจะเอามาสร้างอยู่ในที่แผ่นดินเกิดนะครับอยู่แผ่นดินเกิดของตัวเองนะครับ แล้วก็การเป็นมาการสร้างเมืองพยาคามแล้วพระเบญจปักคีทั้ง5นะครับพระรอดพระสุมกอพระ กุกำแพงพระผงสุพรรณพระนางพญาพระสมเด็จวัดคังนะครับ แล้วหลวงปู่เอียกิตโกหลวงปู่ทิมหานไร่นะครับ เอามาเพื่อเผยแพร่ให้เรียนรู้และของเก่าโบราณอายุตั้งแต่หลักร้อยปีถึงพันหลายพันปีครับมีครับให้ทุกท่านได้ประดับรับชมได้เรียบได้มาศึกษาให้เด็กนักเรียน คนเกิดใหม่เรียนรู้มาเรียนรู้มาศึกษานะครับ ถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ ไม่ยอมให้แบ่งปันตอนแรกผมจะไม่ให้แบ่งปันแล้วครับผมนึกว่าจะหาเงินทันเงินแค่10 ล้านผมน่าจะหาได้ นะครับเพราะทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ทุกอย่างของทุกอย่างมีมากกว่าหลายหมื่นชิ้นนะครับ นึกภาพครับหลายหมื่นชิ้นนึกภาพครับถ้าชิ้นละหมื่นคูณไปเลยครับเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ผมต้องยอมสละแบ่งปันเพราะว่าของตรงนี้ระดมเข้ามาแล้วครับ ระดมเข้ามาเพื่อจะเอาเข้ามาพิพิธภัณฑ์ ต้องรีบสร้างให้เสร็จเร็วนี้นะครับ ดูครับสวยมากครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับถูกใจกดติดตามนะครับเพราะว่าผมจะลงให้วันนี้จะลง ให้ถ่ายได้หลายคลิปนะครับ พระที่อยู่ในบันทึก หลวงปู่คำจะลงให้ครบ ให้ได้ดูไม่ต่ำกว่า10คลิปขึ้นแล้วครับนะครับ ครับสวัสดีครับ